ในความทุกข์ยากทั้งปวง สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือการกล้าเผชิญหน้ากับความจริง ไฟเป็นเครื่องทดสอบทอง ความทุกข์ยากทดสอบคนเข้มแข็ง ถ้าท่านไม่อาจกล่าวขวัญความดีของใครได้ก็อย่ากล่าวร้าย ศัตรูของความดีมิใช่ความชั่ว แต่คือการหยุดสร้างความดี ทองและของอื่นๆอาจสูญหายได้ แต่ชื่อเสียงคงอยู่นิรันดร์ คนงานเลวๆมักจะโยนความผิดให้แก่เครื่องมือของเขา คนชั่วเชื่อในกิเลสเหมือนทาสที่เชื่อนาย ความคมกริบถ้าไม่มีอะไรให้ตัดก็ไม่มีประโยชน์อะไร อย่าเปิดประตูให้ความชั่วร้ายเล็กๆน้อยๆ เพราะความชั่วใหญ่ๆจะตามเข้ามาด้วย เมื่อยามร่ำรวยก็โสมนัส ถึงยามติดขัดควรรู้จักคิดพิจารณา ทำมากดีกว่าพูดมาก พูดมากงานน้อย 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น 10 ตาเห็นไม่เท่ามือคลำ 10 มือคลำไม่เท่าทำเอง นักพูดที่ยิ่งใหญ่มักเป็นนักธรรมที่ยอดแย่ เมื่อเงินพูดความจริงก็เงียบ การพูดกับการทำแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การพูดความจริงคือหัวใจของศีลธรรม เห็นด้วยตาตนเองหนึ่งครั้ง ดีกว่าได้ยินมาหลายหน จงพูดแต่ความจริง แล้วละอายความชั่ว คนที่นินทาคนอื่นให้ท่านฟังก็จะนินทาท่านด้วย เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา การผัดวันประกันพรุ่งคือโจรปล้นเวลา อย่ากลัวอนาคต อย่าร้องไห้กับอดีต เวลาและกระแสน้ำไม่เคยคอยใคร การตรงต่อเวลาคือหัวใจของธุรกิจ ไม่มีใครฉลาดตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่สายเกินแก้ มาสายดีกว่าไม่มา เวลาเปลี่ยนไป คนเราก็เปลี่ยนแปลง อย่าผัดวันประกันพรุ่งในสิ่งที่ท่านสามารถทำให้เสร็จในวันนี้ การตรงต่อเวลาเป็นมารยาทของผู้ดี คนดีมักไม่มองคนอื่นชั่ว คนชั่วมักไม่มองคนอื่นดี คนฉลาดจะรู้ความโง่ของตัวเอง แต่คนโง่จะคิดว่าตัวเองรู้ทุกสิ่ง คิดนานๆ หากคุณตัดสินใจได้ครั้งเดียว ม้าทุกตัวจะคิดว่าสิ่งที่ตัวแบกอยู่นั้นหนักที่สุด ความคิดคือจุดเริ่มของการกระทำ ที่ใดมีความหวังที่นั่นมีหนทาง คนฉลาดจะใช้ความผิดพลาดของผู้อื่นแก้ไขตัวเอง ความรักทำให้คนตาบอด เมื่อความจนมาทางประตู ความรักบินออกทางหน้าต่าง นกที่ออกหากินแต่เช้าตรู่เท่านั้นที่ได้หนอน นายช่างที่ต้องการทำงานให้ได้ผลดีก็ต้องลับเครื่องมือของเขาให้คมเสียก่อน จงปฏิบัติต่อผู้อื่นเช่นเดียวกับที่ท่านต้องการได้รับจากผู้อื่น การมองดูเงาในน้ำทำให้ท่านมองเห็นหน้าตาของตนเอง แต่ประสบการณ์ของคนอื่นจะทำให้ท่านรู้อนาคตล่วงหน้า ท่านหัวเราะโลกก็จะหัวเราะกับท่าน แต่ถ้าท่านร้องไห้ ท่านต้องร้องคนเดียว